สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเอ่อเปิดการ์ดขนนกกันดีกว่านะคะ การ์ดขนนก นะ การ์ดขนนกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะสำรับเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ เรามาดูคำแนะนำกันดีกว่านะคะ คำแนะนำการ์ดขนนกวันนี้นะคะ จะได้อะไรนะคะ หวังว่าทุกคนคงสบายดีกันนะคะ หวังว่าจะให้เป็นเช่นนั้นนะคะ ได้มาแล้วนะคะ นี่นะคะ What if it isn't true นะคะ การ์ดเขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าไม่เป็นความจริงนะคะ การ์ดบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังบอกตัวเองตอนนี้นะคะ เหตุผลที่เป็นรูปธรรมที่ทำให้คุณคิดว่าไม่เข้าพวกทำไม่ได้ไม่พอหรือมันไม่เหมาะกับคุณ ถึงเวลาสำหรับการสนทนาแห่งจิตวิญญาณของตัวเอง วางความไว้วางใจ วางมือคุณไว้นะคะ ที่หัวใจของคุณนะคะ แล้วก็ถามปราชญ์ในตัวคุณนะคะ ว่ามีอะไรอีกที่อาจเป็นไปได้นะคะ ฉันจะต้องละทิ้งคำโกหกอะไรนะคะ เพื่อเข้าถึงความจริงแห่งจิตวิญญาณของฉันนะคะ ในการ์ดเขาบอกอย่างนี้นะคะ คำตอบนะคะ ก็คือ จิตวิญญาณเขาบอกว่าให้คุณไว้วางใจนะคะ ไว้วางใจในตัวเองนะคะ ไว้วางใจในสิ่งที่คุณทำนะคะ หากคุณกำลังลังเลสับสนสับสนอะไรในตอนนี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ มันถูกแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณมุ่งมั่นต่อไปนะคะ ถามตัวตนข้างในของคุณดูนะคะ ว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วคุณจะพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองนะคะ เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นนะคะ ก็ให้ทำสิ่งนั้นนะคะ ทุกคนมี free will นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกทำสิ่งต่างๆในชีวิตตัวเองนะคะ ก็มันก็อิสระนะคะ freedom นะคะ แล้วแต่คุณนะคะ ที่คุณจะเลือกนะคะ แต่ถ้าอยากจะให้เอ่อตัวตนของคุณ จิตวิญญาณของคุณนะคะ เติมเต็มนะคะ fulfill นะคะ ก็ทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ วันนี้นะคะก็เราก็ฝากเอ่อการ์ดดีๆนะคะ ข้อความดีๆนะคะ แล้วก็คำแนะนำดีๆนะคะ ไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ